สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องสารรอบตัวเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเราลองมารู้จักคำว่าสสารนะคะ สสารก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราโดยจะมีคุณสมบัติสองประการ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะ สสารจะต้องการที่อยู่ และสองค่ะ สสารต้องสัมผัสได้ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ สสารต้องสามารถสัมผัสได้ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง หนึ่งค่ะ มีตาค่ะ สองค่ะ มีหู สามค่ะ มีจมูก สี่ มีลิ้น และห้าคือกายสัมผัส ซึ่งสิ่งที่เราสัมผัสได้โดยตา นั่นก็คือภาพที่เรามองเห็นนั่นเอง ส่วนหูนะคะ สิ่งที่เรารับสัมผัสได้จากหู นั่นก็คือเสียงนะคะ นักเรียน ส่วนจมูกนะคะ สิ่งที่เรารับสัมผัสได้นั่นก็คือกลิ่น และลิ้นนะคะ สิ่งที่เรารับสัมผัสได้ นั่นก็คือรสชาตินั่นเอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าข้อที่สี่นะคะ นักเรียนจะไม่มีปากนะคะ เพราะว่าปากไม่ใช่เป็นอวัยวะในการรับรสนะคะ ในลิ้นต่างหากนะคะ นักเรียนที่เป็นอวัยวะในการรับรส เพราะลิ้นจะมีปุ่มต่างๆในการรับรับรสให้เรารู้สึกถึงความหวาน ความเปรี้ยว ความเค็ม ใช่ไหมคะ และสุดท้ายค่ะนักเรียนคือกายสัมผัสนะคะ กายสัมผัสสิ่งที่เรารู้ได้นั่นก็คือความรู้สึกนะคะ นักเรียนหรือลักษณะนะคะ ความหยาบความละเอียดของสารหรือสสารนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเราลองมารู้จักคำว่าสาร สารเขียนคล้ายๆกับคำว่าสสารเลย ตัดสอเสือออกไปหนึ่งตัวใช่ไหมคะ สารเนี่ยคือส่วนที่อยู่ภายในของสสาร หรือเป็นเนื้อของสสารนั่นเอง อย่างเช่นสมมุติว่านะคะ วัตถุวงกลมนี้คือสสารนะคะ ทั้งหมดนี้เรียกว่าสสาร นะคะ แต่เนื้อข้างในของมัน เห็นไหมคะ เนื้อข้างในของมัน อ่า จะประกอบไปด้วยอะไร ตรงนี้ค่ะ จะเรียกว่าสารนั่นเองนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจเนาะว่าสารเนี่ยก็คือเนื้อในของสสารเนาะ นักเรียน ต่อไปค่ะ นักเรียน เรามาดูคุณสมบัติของสารนะคะ สมบัติของสารจะมีอยู่ทั้งหมด สอง สมบัติ นั่นคือสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมี โดยสมบัติทางกายภาพนะคะ จะเป็นสมบัติที่เราสามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอกนะคะ อันแรกคือสมบัติทางกายภาพนะคะ เป็นลักษณะที่ สังเกตได้ภายนอก โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ โดยใช้ประสาท สัมผัส ทั้งห้า นั่นก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น และกายสัมผัสนั่นเอง สิ่งที่เราสังเกตได้ที่เป็นลักษณะ หรือเป็นสมบัติทางกายภาพมีอะไรบ้าง อย่างเช่น รูปร่างของสาร รูปร่างของแก้วน้ำ รูปร่างของปากกา หรือรูปร่างของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา อันนี้คือสมบัติทางกายภาพ สีนะคะ เราสามารถมองเห็นได้ว่าสารนี้มีสีอะไร วัตถุนี้มีสีอะไรนะคะ กลิ่นนะคะ วัตถุนี้มีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น มีกลิ่นเป็นยังไงนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มหรือเปล่า หรือมีรสชาติขมเหมือนยานะคะ การนำไฟฟ้าก็เป็นสมบัติทางกายภาพเช่นกันนะคะ สารนี้มีสมบัติการนำไฟฟ้าหรือไม่นะคะ และมีจุดเดือดที่ต่างกัน อย่างเช่นน้ำกับน้ำมันเนี่ยนะคะ ก็จะมีจุดเดือดที่ต่างกัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คืออันที่หนึ่งค่ะ สมบัติทางกายภาพของสาร ต่อไปค่ะนักเรียนคะเราลองมาดูสมบัติทางเคมีของสาร สมบัติทางเคมีเนี่ยจะเป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีทั้งหมด โดยเน้นในเรื่องของความเป็นกรดและความเป็นเบสนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดไฟ อย่างเช่นข่าวจากสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะนักเรียนเนาะ ข่าวที่โรงงานพลาสติก ใช่ไหมคะ ที่สมุทรปราการเนี่ยเกิดการระเบิดเกิดขึ้นเห็นไหมคะ มันคือการระเบิดของสารเคมีที่มีคุณสมบัติในการติดไฟสูง ดังนั้นเนี่ยจึงใช้เวลาค่อนข้างยาวนานในการควบคุมเพลิง ควบคุมสารเคมีเหล่านี้ไม่ให้ติดไฟไม่ให้ลุกไหม้เพิ่มมากขึ้นค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าสารเนี่ยมีคุณสมบัติในการติดไฟสูงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราลองไปดูความเป็นกรด เป็นเบสของสารนะคะ ความเป็นกรดเป็นเบสของสารอ่ะให้นักเรียนนะคะ สังเกต ตารางนี้ไว้นะคะ สังเกตแผนภาพนี้ไว้นะคะ โดยให้นักเรียนจำเลขศูนย์ค่ะ เลขเจ็ดค่ะลูก และเลขสิบ สี่ ศูนย์ เจ็ด สิบสี่ เรามาเริ่มอันที่ง่ายที่สุดก่อนนะคะ คือเลขเจ็ดค่ะ ค่า pH จะเป็นค่าที่บ่งบอกความเป็นกรดเป็นเบสของสารนะคะ ความเป็นกรดเป็นเบสหรือความเป็นกรดเป็นเบสของสารนะคะ โดยที่สารใดมีค่า pH เท่ากับเจ็ด สารนั้นจะเป็นกลางทางเคมี นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสารใดที่มีค่า pH เท่ากับเจ็ด สารนั้นจะมีความเป็นกลางทางเคมี นะคะ นักเรียนเนาะ อ่ะ แต่ถ้าสารนั้นนะคะ ไปทางซ้ายมือนะคะ นักเรียนเนาะ แต่ถ้าสารนั้นมีค่า pH ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หก นะคะ มีค่า pH ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หก สารนั้นจะแสดงความเป็นกรดค่ะ โดยที่ถ้าสารนั้นเนี่ยมีค่าเข้าใกล้เลขศูนย์มากๆเลย อย่างเช่นมีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หรือ สอง นะคะ เห็นไหมคะ เข้าใกล้เลขศูนย์เนาะ มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สอง เนี่ย เขาก็จะเป็นกรดแก่ นั่นก็คือมีความรุนแรง มีความเข้มข้นของกรดเนี่ยอยู่สูงมากนะคะ แต่ถ้าสารนั้นเนี่ยมีค่าเข้าใกล้เลขเจ็ด นั่นก็คือมีค่าประมาณ ห้าถึงหก นะคะ มีค่า pH ประมาณ ห้าถึงหก สารนั้นจะแสดงความเป็นกรดอ่อน นั่นแปลว่ามีความเข้มข้นของกรดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ มีความเป็นกรดที่ไม่รุนแรงมาก แต่ถ้าอย่างน้ำกรดเนี่ยนะคะ นักเรียนที่ใช้ในห้องปฏิบัติการนี่ที่สามารถทำลายเนื้อเยื่อบนใบหน้าได้ อันนี้คือเป็นกรดแก่นะคะ นักเรียนเนาะ เป็นกรดแก่ที่สามารถทำลายเนื้อเยื่อได้เลยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ นักเรียนกรดเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวนะคะ กรดจะมีรสเปรี้ยว อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นน้ำมะนาวค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำอัดลมก็เป็นกรดเห็นไหมคะ ถ้านักเรียนกินน้ำอัดลมเยอะๆ นักเรียนก็จะได้รับกรดเข้าสู่ร่างกายเยอะเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูฝั่งขวามือกันบ้าง คือฝั่งของเบสนะคะ นักเรียนเนาะ เบสเนี่ยจะเป็นสารที่มีค่า pH ตั้งแต่ แปด ถึง สิบสี่ นะคะ มีค่า pH ตั้งแต่ แปด ถึง สิบสี่ โดยที่ถ้าสารนั้นมีค่า pH อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เขาก็จะกลายเป็นเบสแก่หรือเป็นเบสแก่นั่นเอง นั่นก็คือมีความเข้มข้นของเบสค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ถ้านะคะสารนั้นมีค่า พี เอช เข้าใกล้เจ็ดนะคะ ก็คือมีค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณเจ็ดกว่าๆนะคะ หรือประมาณแปดถึงเก้านะคะ มีค่า พี เอช ประมาณแปดถึงเก้า สารนั้นก็จะแสดงความเป็นเบสอ่อนนะคะ ก็จะแสดงความเป็นเบสอ่อนเนาะ โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยเบสหรือเบสเนี่ยจะมีรสฝาดนะคะนักเรียน แต่เราไม่ต้องชิมทุกอย่างนะคะนักเรียนเนาะ แค่ให้รู้ว่ากรดเนี่ยมีรสเปรี้ยวและเบสเนี่ยมีรสฝาดนะคะนักเรียน อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นสบู่ค่ะ อย่างเช่นแชมพู ผงซักฟอกนะคะ อันนี้คุณครูเขียนผิดเนาะ เป็นงองูค่ะ ผงซักฟอกนะคะนักเรียนที่เราใช้ซักล้างทำความสะอาดนะคะ โดยที่สารที่มีคุณสมบัติในการซักล้างทำความสะอาดส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะมีคุณสมบัติในความเป็นเป็นเบสนะคะ แต่เขาจะเป็นเบสที่ไม่รุนแรง เป็นเบสอ่อนๆ ที่ไม่ทำลายร่างกายมากจนเกินไป สังเกตได้ว่านักเรียนบางคนเนี่ยจะแพ้ใช่ไหมคะ แพ้น้ำยาล้างจาน ซึ่งก็เป็นเบสนะคะ แพ้ผงซักฟอกเนาะ บางคนเนี่ยใช้ผงซักฟอกแล้วก็มีผื่นขึ้นใช่ไหมคะนักเรียน แสดงว่าร่างกายของนักเรียนเนี่ยแพ้เบสนะคะนักเรียน หรือ ผงซักผ้าหรือผงซักฟอกนั้นเนี่ยนะคะ มีความเป็นเบสค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายมากเกินไปนะคะ ซึ่งสารในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้เนี่ยเราก็จะพบได้ทั้งความเป็นกรดและความเป็นเบส แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะนักเรียนเนาะผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีความเป็นกรดอ่อนและเบสอ่อนอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นงานของนักเรียนนะคะ เป็นงานของนักเรียนให้นักเรียน เขียนแผนภาพความคิดเรื่องสมบัติของสารนะคะ ซึ่งมีสมบัติสองอย่างเนาะเหมือนที่คุณครูได้สอนไปเมื่อกี้ คือสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของสารนั่นเองนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนคุณครูอยากให้คะแนนนักเรียนมากเลยนะคะ อยากให้เต็มหมดทุกคนเลย ดังนั้นเนี่ยคุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานด้วยเนาะนักเรียนนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน ถ่ายรูปให้ชัดๆนะคะ เพื่อที่มันจะเป็นการง่ายในการตรวจงานสำหรับคุณครูด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำงานนะคะ พร้อมแล้วก็ไปลุยทำงานกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ